สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ผมมาอยู่ที่ ตำบลวังหงส์อำเภอเมืองแพร่จังหวัดแพร่อีกนะครับ ตอนนี้ก็ยังไม่รู้ว่าเป็นเขตพื้นที่หมู่บ้านอะไรนะครับ ก็มาเจอ วัวไล่ทุ่งอยู่ฝูงหนึ่งนะครับ ก็ยังเขายังเอาไว้ในคอกอยู่นะครับ ยังไม่ปล่อยออกนะครับ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงสายๆอยู่นะครับ เก้าโมงกว่านะครับ เดี๋ยวไปพูดคุยกับเจ้าของวัวฝูงนี้กันนะครับ พ่อสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แม่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะโอ้ยโอ้ย
นี่คุณแม่กำลังจะ คุณแม่กำลังจะ
เออ
ทางเหนือเรียกจักตอกนะ
ก็
<laughs> กำลังจะไอ้ผ่าไม้ไผ่นะครับทำตอกนะครับ ตอกมัดไอ้ มัดไอ้พวก
ผมขี้ง้อขาย
เอออ๋อคุณทำจะมัดไอ้ถุงขี้ใส่ขี้วัวนะครับ เดี๋ยวจะมาพูดคุยกับไอ้คุณพ่อกับคุณแม่นะครับพ่อครับขออนุญาตให้สอบถามชื่อพ่อชื่ออย่างจ้าครับ
ชื่อยกยกก็ยก
อ๋อพ่อชื่อยกนะครับ
ยกยก
พ่อยกเนาะ
พอยก
อายุตัวใดล่ะครับ
ตามทะเบียนตามบัตรประชาชนนี่อย่างหกหกสิบเจ็ด
หกสิบเจ็ดล่ะโอ้ยหน้าหนุ่มเดี๋ยว <laughs> เออหน้าหนุ่มครับหน้าหนุ่ม
หกสิบเจ็ด หกสิบเจ็ดแล้วก็
อืม
บัตรประจำตัวเรามันเดี๋ยวมันเจ็ดสิบเอ็ดแล้วนี่
ครับอืม
เก้าเจ็ดเป็นเก้าสาม
คุณพ่อเลี้ยงงัวมานี่เมื่อแล้วยังครับนี่
ปัดโทษ มันบอกแม่สามสิบปีแล้วก็หลานป้อย
สามสิบปลายแล้วปุ๊
อ๋อ
ปอสี่สิบแล้ว
ไม่ใช่ถึงแค่ประมาณสามสิบเดี๋ยวใช้ย่างสามสิบเลยตัวไหน
สามสิบกว่าปีมาละ
เลี้ยงมันเนี่ย
อืมตอนนี้มันอยู่นี่กี่ตัวครับนี่ทั้งหมดนี่ครับ
มันเดี๋ยวนี้นะถ้าตรงง้อใหญ่มีนี่สามสิบสามเกิดทำสามไปสามสิบหกตัว
ครับ ตอนนี้มีอยู่สามสิบหกตัวครับท่านผู้ชมครับ โอ้ท่านเลี้ยงมาสามสิบกว่าปีแล้วครับ
เลี้ยงวัวตัวเนี้ยนาตัวสก่อน
อืมตอนนี้ก็ยังทำนาอยู่ครับ
ปีนี้บ่ยากเฮ้อ ปีปีบ่าวเนี่ย
อ๋อตอนนี้ตอนนี้คือไอ้มาเอาเลี้ยงงัวเป็นหลักเลย
ปีนี้เราบ่ยากปีนี้ครับ
เอาเฉพาะปีนี้อ่ะแต่แต่ที่ผ่านมานี่ก็เนี่ยมาตลอด
เนี่ยของเฮ้อลูกบ่าวเนี่ยตัว
อ๋อมาเว้นจับพอดีเลยเนาะปีนี้เนาะ
เข้าถูกแล้ว
<laughs> เออ
ลงทุนก็บ่ได้คืน
โอ้ ครับอืมก็เลี้ยงงัวมานี่นี่ได้ขายกูปีก็ครับ
ปี
อืม
ปีแล้วนี่ก็ได้ เฉพาะหัวผู้ได้กี่แสนสามแสนปลายกัน
อืมก็ขายเฉพาะแบ่งงัวปู้ออกไปนี่นะครับ
อืมปีแล้วขายหัวผู้กี่ตัวนะ เข้าตัวสิบตัว
โอ้ตกตัวประมาณสามหมื่นครับปีที่แล้วคุณพ่อไปได้ก็สามแสนกว่านะครับ
สามหมื่นกว่า สามแสนกว่า
โอ้ เฉลี่ยเฉลี่ยก็ประมาณนี้กูปีแหละป่ะ
กูปีอะ
โอ้
ถ้าเขาขายงัว ปีแล้วเนี่ยขายงัวผู้ไม่ลูกก็ทำได้แสนปลาย
อืม
ดีกับเรื่องงัวนี่นี่
โอ้ ป่อนอกจากที่ป่อจะอัน ขายงัวในแต่ละปีตัวไอ้ปีในสิบกว่าตัวแล้วนี่ไอ้ขี้งัวป่อก็ตักขายตัวจะครับ
ตาขายด้วย
อืมกระสอบตัวใดครับต้องให้ครับ
สองห้าบาทของสามสิบของ
อ๋อ ป่อตักเฮอกระสอบของป่อเองเขามาเปลี่ยนกระสอบก่อนครับ
เจ้าก็ขายถึงกระสอบก็สามสิบบาท
อ๋อแต่ถ้ามาเปลี่ยนซะห้า
สองห้า
อืมก็ดี
เราสอบมาคืนสองห้าบาท
ปีปีหนึ่งนี่ได้หลายกระสอบอยู่ก้าครับ
โอ้ได้หลายอยู่ถ้าว่ามันมันมาเดียวมาใครอันนี้
หน้าปอแปะนะ
มาใครแข็งแรง
นับบ่แป้เนาะ เกินเกินห้าร้อยก็
อะไรถุงผมไปอยู่
บ่อยู่แหละเป็นพันถุง
คุณน่ะเป็นปัน
โอ้ยปีละอย่างน้อยเป็นพันถุงก็สามหมื่นแล้วท่านผู้ชมครับ
สองหมื่นฝ่ายจะได้สบาย
โอ้ท่านบอกว่าเฉพาะขายขี้วัวเนี่ยครับปีสองหมื่นกว่าที่สบายสบายท่านผู้ชมครับ
ถ้ามัน ยังแข็งแรงอยู่นะ
ครับ
มาเดียวมาใครสู้แต่จำความมาตักคนเดียวของอยู่ห้อง
อืม อ๋อตอนนี้ก็คือ
ตอนนี้จะถอยไปละถอยไปผม
กับหลัง
ถอยถอยเรื่องขี้งัว
<laughs>
<laughs> นี่ท่านผู้ชมครับท่านท่านไม่อยากจะตักขี้วัวขายแล้วนะครับใครอยากได้ก็มาตักเอามามาไอ้คิดค่า
มัน มันเหนื่อย
ไอ้ต่างหากนะครับ
อืมเก็บมาให้มาได้หมูเดียวก็เอามาได้ของสิบบาทของสิบห้าบาทของฉัน
เฉพาะ อืม มาตักเองท่านบอกว่าสิบบาทบ้างยี่เอ้สิบห้าบาทบ้างนะครับไม่ไม่ท่านบอกไม่ค่อยไหวละ
ไม่ค่อยไหว
<laughs> เฉพาะขายขี้วัวปีนึงก็สองสามหมื่นแล้วท่านผู้ชมครับ ก็เลี้ยงงัวเนี่ยมันสามารถเลี้ยงครอบครัวได้ป่ะครับ
โอ้ชื่อ เขาขายนะหิมนะขายชื่อเริ่มได้หมดนะ
นี่ พอเลี้ยงงัวมาสามสิบกว่าปีนี่ซื้อซื้อตีซื้อน้าได้หลายครับ
ได้สวนซักก็ซื้อ
ซื้อนา
ซื้อน้า
ซื้อสวนซัก
อืม
ซื้อสวนซักสองส่วนเนาะ
สวนซักประมาณ
โอ้ ส่วนส่วนซักนี่สองตีนี่ตีนะประมาณกี่ไร่ครับ
โบจีโบจีตีนัก
ตีกี่ไร
ตีนี่ประมาณสี่ปุ่น
ที่นี่สา
ปุ่นสองไร่ปลายนี่สามไร่ปลาย
เนี่ยพุทธโธ
อืมเฉพาะตีสวนนี่ก็ประมาณเกือบเจ็ดไร่นะครับท่านผู้ชมครับ
อืม หกเจ็ดไร่
ตีน้านะครับ น้าเนี่ย
ที่นามีประมาณ สิบสองสิบ หกไร่
สิบหกไร่นี่ได้มาจากการขายงัวซื้อนะครับ
เออ ก็ของ
อืม
ของแบ่งกันเดี๋ยวคนบอกที่ไร่คนสองไร่คนไร่ปลาย
อืม
นี่ก็ได้ไร่ปลายคุณลุงก็ได้ไร่ปลายของนางของพ่อของแม่นะแบ่งกัน
อ๋อจากมรดกเนี่ยได้ได้จากพ่อจากแม่มาคนไร่ไป
อะไรปลาย
นอกนอกนั่นนะสิบหกไร่นี่ได้มาจากการขายงัวไปซื้อตีทั้งนั้นเลย
เออที่ว่าเขา
โอ
เขาขายเขาก็เงินพอเขาก็เขามีตี
้
ที่ซื้อ
ขายจะก็กู้
ครับ
ซื้อเออ
เกษตรมาซื้อกันแล้วก็
ครับ
ขายงัวส่งเกษตร
อื
ซื้อตีบ้านของเนาะ
ม
ที่บ้านนอกเขาก็ซื้อ
ตีตีบ้านของนอกกัน
โอ
เจ็ดแสนปลาย
้เนี่ยครับท่านผู้ชมครับใครบอกว่าเลี้ยงวัวแล้ว เอ่อเป็นอาชีพที่เลี้ยงครอบครัวไม่ได้นะครับดูคลิปคลิปของ
บัดมีสตางค์ไปก้อนเนาะกู
อืม
ขายแบบ ไปกู้มากู้มากันนี่ก็ขายงัวก็ไปใช้เกษตรขายงัวก็ไปใช้เกษตรเนี่ย
อ๋อ คือคือเริ่มแรกครับไปกู้เปิ่นมาซื้อมาซื้องัวก่อน
บ่งัวนี่แต่
งัวแต่บ่ได้กู้อะ
พ่องัวป่อเขาก่อนป่อเลี้ยงเขาก็เขาเอางัวไก่เขาก็ โถจะให้ป่อก็ซื้อแต่ก่อนตัวที่แป้งปันปลายสองปันเลี้ยงพ่อมันเลี้ยงมาเมินแล้ว
อืม
ตัวมันถูกแกแต่ก่อน
อืม อ
ปอ
เอา
๋อ
ปอเป็นคนเลี้ยง
ปันมันตัวน้อยมาลุ้นมา
อันนี้ปอเป็นแกแล้ว
อืมอืม
ก็ซื้อป่อมาใส่กระลูกมันกระลูกมันขยับ
ก็ขาย
อืมเป็นงัวมรดก
อืมเป็นมรดก
งอเราดู แกก็เลี้ยงจ้าง
ได้ได้มาจากป่อ
อืมเขาก็ซื้อของแก
แล้วก็
ซื้อเอาจังน่ะได้มาจากปอก็ซื้อเอาปอซื้อของปอเอา
อ๋อต่อซื้อซื้อมาจากป่อ อ๋อเป็นงัวเป็นวัวมรดกจริงนะครับแต่ท่านก็ก็ซื้อจากคุณพ่อมาเหมือนกันนะครับ
มรดก อืม
จากนั้นท่านก็มาปรับปรุงสายพันธุ์นะครับ
อืม
ให้มันตัวใหญ่ขึ้นนะครับ นี่ครับหลายคลิปนะครับที่ผมถ่ายให้ท่านผู้ชมดูนะครับมีมีหลายท่านมากนะครับหลายเลี้ยงวัวมายี่สิบสามสิบปีมีที่ เป็นสี่สิบห้าสิบไร่อย่างพ่อชวนนี่ก็ได้ห้าสิบไร่นะครับแล้วก็พ่อทอนพ่อทอนนี่ก็ได้ สามสิบไร่
อืม
นี่ครับท่านผู้ชมครับเอ่อ เมื่อกี้พอดีมีสายโทรศัพท์เข้ามานะครับผมก็เลยต้องตัดสายก็ขาดตอนไว้ครับตอนนี้เดี๋ยวคุณพ่อก็จะจะปล่อยออกจากคอกแล้วนะครับถึงเวลาปล่อยละนะครับ ตรงนี้ก็เป็น
กูได้จุบน้ำได้ค่ะ
เพิงพัก
แน่นอน
สำหรับไป เลี้ยงวัวของคุณพ่อนะครับ พ่อพ่อมานอนเฝ้าตัวครับ
นอนเหรอ
อ๋อนอนเฝ้านี่เลย สบายใจเลยนอนเนาะ
ทำนี่ก็ครับ
อ๋อ
อาบน้ำอาบตาบ้านครับมา
อ๋อก็คือไป
กินข้าว
กินข้าวกินปลาที่บ้านเสร็จก็
ครับมา
กลับมานอนนี่
นอนนี่
อืม <laughs> บ้านเพิ่นกับผมมีให้ลูกอยู่เลยครับ
นี่ก็อยู่พี่หลานเนี่ยหลานก็น้อยอยู่
เขียนก่อน
เออ
หลานอายุสิบสองสิบสาม
นี่ครับมีมีอีกอีกท่านหนึ่งก็กำลังจะปล่อยออกไปครับนี่ นี่ครับ มีแถวนี้ก็มีวัวไล่ทุ่งอยู่หลายเจ้านะครับตำบลวังหงส์ครับ เออแม่นี่เป็นห้องบ้านอย่างครับ
นะ
บ้านนี้บ้านอย่างครับ
บ้านวังหง
ชื่อบ้านอย่างครับ
บ้านวังหง
บ้านวังหงส์ครับ
เจ้า
หมู่สามใช่เหรอ
หมู่สี่
หมู่สี่แถวนี้หมู่สี่เหรอครับอ๋อ นี่ครับเดี๋ยวไปดูคุณพ่อปล่อยปล่อยวัวนะครับ นี่ โอ้นี่ครับวัวของคุณพ่อสวยๆทั้งนั้นเลยครับ นี่ไปแล้วครับ อืม ก็เป็น ลูกผสมไทยใหญ่บาร์มันนะครับแต่โครงสร้าง ใหญ่มากนะครับ โครงสร้างใหญ่ยาวนะครับชุดนี้ นี่ครับ คุณพ่อบอกว่าพ่อคุมฝูงอ่ะไปติดไปติดสาวอยู่อีกฝูงหนึ่งนะครับ <laughs> ไปติดสาวอยู่อีกฝูงหนึ่งครับ
ตัวนี้กำลังซื้อใหม่
เออพ่อซื้อมาตัวไหนครับตัวนั้น
จะสี่สิบแล้วนี่
โอ้
แป้งนะ
ครับ
ชื่อแป้งตัวน้อย
แล้วตัวดำนี่นี่ก็ซื้อมาแล้วครับ
ไม่ใช่นี่งัวฝูงนี่ละ
อืม วัวงัววัวก๊อกของคุณพ่อมีหลายตัวนะครับปีนี้ปีหน้าเนี่ยคุณพ่อคงปล่อยออกไปหลายตัวครับ <laughs> จะได้เงินอีกหลายแสนนะปีหน้าครับ อืมนู่นนะครับไปนู่นแล้วนะครับเดี๋ยวผมไปดักหน้าถ่ายครับคุณพ่อนะครับ นี่ครับท่านผู้ชมครับ วัวของท่านก็ เดินไปตามทางเนี่ยครับ โอ้ชุดนี้ นี่ รถรถต้องจอดให้วัวนะครับ เดี๋ยวผมดับเครื่องมอเตอร์ไซค์ก่อนนะครับ เสียงรบกวน นี่ครับ ฝูงนี้ มารวมกันสองฝูงครับ อย่างใหญ่เลยครับท่านผู้ชมครับ น่าจะรวมๆกันเกือบห้าสิบกว่าตัวครับ ห้าหกสิบตัวครับ อืม นี่ครับ ท่านก็ปล่อยลงทุ่งข้างหน้าเนี่ยครับ เพราะตอนนี้มันมีการเก็บเกี่ยว มีการเก็บเกี่ยวข้าวกันแทบ ทุกเกือบทุกที่แล้วนะครับ การปล่อยไล่ทุ่งตอนนี้ก็จะสบายแล้วนะครับ อืม โหนี่ครับ รวมๆกันแล้วดู ห้าหกสิบตัวครับท่านผู้ชมครับ อืม สอง สองเจ้าสามเจ้านะครับเนี่ย มารวมๆกันครับ พอมาพอมาปล่อยไล่ทุ่งก็เออ เจ้าของก็จะมาอยู่ด้วยกันครับ ช่วยช่วยกันดูแล สองท่านนะครับ คุณพ่อสอง ท่านแล้วก็ ตรงนี้หนึ่งท่านครับพ่อของพ่อมีกี่ตัวครับ
มีอันกินหกตัว
สิบหกตัว อืม นี่ครับสามเจ้าสิบหก ของคุณพ่อเมื่อกี้อีกสามสิบสาม
เริ่มซิม
นู่นอีกสิบนะครับ เป็นสามสิบสามเป็นสี่สิบกว่าเกือบห้าสิบ โอ้ยห้าสิบแล้วครับห้าสิบตัว นี่ครับ ฝูงนี้ห้าสิบตัวนะครับ มันก็บอกไปไหนไกลครับ อยู่แถวเนี้ยเนาะ
อ่า
อืมพุ่นเนาะ ตึก
กินน้ำ
อ๋อปฏิห้างพุ่นนะครับ
อ่า
ไปไปพุ่นนะความสาวพุ่น วันนี้เขาดูเข้าแล้วล่ะใช่ไหม
อืม นี่ก็เป็นช่วงที่ปล่อยลงทุ่งแล้วนะครับ
แต่ว่า
สบายแล้วเนาะ
แต่ว่าได้เช่นสตางค์ห้าร้อย หกโอ้โห
อ๋อ แต่ว่า
แต่ว่าไปเป็น
<laughs> คุณพ่อบอกเมื่อคุณพ่อบอกเมื่อเมื่อวานนี้เมื่อวานนี้ไปปล่อยไล่ทุ่งแล้วแอบไปกินไอ้ข้าวของชาวบ้านครับ เขาไหมเอานะครับ ปรับเอาห้าร้อยบาท <laughs> ห้าร้อยบาทคุณพ่อบอกไม่เป็นไรเดี๋ยวตักขี้วัวขายก็ได้
ที่งัว
เออ แต่ตักขี้วัวขายปีหนึ่งเป็นพันกว่ากระสอบครับสบายสบายแล้ว
ไป
เออ
ของรัฐทั้งหมดเนี่ย
อ๋อมันมันเดิน
มันตื่นมันตื่น
มันมันมันเดินลัดทุ่งครับมันไม่มันไม่ได้กินมากครับ มันไปเหยียบไปย่ำข้าวของเขานะครับ เขาก็เลยปรับเอาใหม่เอา เดี๋ยวคุณพ่อจะไปลัดหน้าครับมีคลองชลประทานอยู่ด้านนู้นนะครับ นี่ครับ
นี่แล้วถึง
คุณพ่อก็คอกลายท่านจะครับอ๋อ
อ่า ที่กันไปแถวนะ
ครับครับเดี๋ยวเดี๋ยววันหลังผมมาขอพูดคุยกับคุณพ่อ
ได้ค่ะ
นี่เดี๋ยว วัวของคุณพ่อก็อยู่ในฝูงครับแต่แต่ผมขอเป็นคิวคิวหน้าก็แล้วกันเดี๋ยวมาพูดคุยกับคุณพ่อนะครับคุณพ่อชื่ออย่างก็ครับ
ประเสริฐ
พ่อเสิร์ชเนาะครับเนาะเดี๋ยววันหลังผมจะมาแอลหาใหม่ครับเดี๋ยวไปถ่ายวัวของคุณพ่อนั่นแหละครับสามท่านอยู่ด้วยกันหมดหมดครับ คุณพ่อเสิร์ชนะครับท่านก็เลี้ยงอยู่สิบตัวเดี๋ยวจะมาค่อยมาพูดคุยเรื่องเกี่ยวกับการเลี้ยงวัวของท่านนะครับ นี่ครับวัวของพ่อยกก็เดินเลาะเลาะ มาตาม ทางเนี่ยครับทางชลประทานแยกออกมาเป็นทางลูกรังครับ นี่ครับ มีคุณพ่ออีกท่านหนึ่งท่านก็ไปดักอยู่ด้านนู้นครับขี่มอไซค์ ขี่มอไซค์ดักเพื่อไม่ให้ไปลงพื้นที่เอเป็น ทางนู้นน่าจะเป็นป่าข้าวโพดนะครับ
ข้าวโพด
ป่าข้าวโพดเขาเอาข้าวออกปุ๊บเขาก็ตัดแล้วก็เผาแล้วก็เอาข้าวโพดลงนะครับ นี่ครับฝูงนี้โอ้โห สุดยอดเลยครับฝูงนี้นี่เฉพาะของพ่อยกก็ สามสิบ สามตัวนะครับแล้วของมีของคุณพี่คนนี้อีกสิบหกตัว แล้วของคุณพ่อเสิร์ชนู่นครับมอไซค์อยู่กลางทุ่งนู่นอีกสิบตัวนะครับ นี่ท่านก็ช่วยกันนะครับ ช่วยกันสามท่านนะครับช่วยกันดักช่วยกัน คุมไม่ให้มัน ไปทำความเสียหายให้กับพืชผลการเกษตรของชาวบ้านนะครับเพื่อนบ้าน นี่ครับ ท่านก็เลาะไปอีกแล้วครับ วันนี้มาใช้ชีวิตเลี้ยงวัวไล่ทุ่งกันครับ สวยมากเลยครับวัวแต่ละตัวนะครับ นี่ นู่นครับมาอีกเยอะเลยครับ <laughs> คุณพ่อสายลุยนะครับ โอ้โห ล้มล้มล้มต้นกล้วยไปแล้วครับ ล้มต้นกล้วยไปสองต้นแล้วครับ โอ้ เออครับ ก็ตัวนี้มีร่องรอยการเป็นโรค lumpy skin อยู่นะครับ อืม ผู้ก๊อกนี่ครับไม่รู้เป็นของใครแล้วตอนนี้ครับ ถ้าเป็นเจ้าของเจ้าของจะรู้ออกนะครับแต่ผมนี่ดูไม่ออกแล้วครับตอนนี้ไม่รู้ของใครเป็นของใครแล้วครับ อืม โอ้ มันสวยงามมากท่านผู้ชมครับมันอย่างกับไปอยู่ใน ทุ่ง ในสวนในป่าเอ่อทุ่งหญ้าอย่างเงี้ยประมาณนี้ครับบรรยากาศ อืม โอ้ ถ้าได้ฝูงนี้เป็นของตัวเองนี่ก็สุดยอดแล้วครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวคุณพ่อหยกกับเพื่อนเขาไปอยู่ใต้ร่มไม้เดี๋ยวผมตามเขาไปนะครับ อืมครับ มันสามฝูงครับบางตัวก็ดื้อครับบางตัวก็ เอ่ออยู่กับฝูงบางตัวก็ออกจากฝูงไปครับต้องช่วยๆกันนะครับ นี่ครับน่าจะเป็นลูกของ ตัวผู้ตัวนี้น่าจะเป็นของที่พ่อยกซื้อมาใหม่หรือว่าตัวข้างหน้าไม่รู้นะครับมันคล้ายกันไปหมดครับตอนนี้ นี่คุณพ่อยกอยู่ข้างในนะครับเดี๋ยวท่านออกมาครับเพราะว่าท่านบอกว่าท่านจะปล่อยให้มันไป ไปกินน้ำข้างหน้านะครับ มีมี มีร่องน้ำอยู่ข้างหน้าครับ เดี๋ยวผมไปดักหน้าครับ เขียงนาน้อย แถวนี้เขาทำเขียงนาทำห้างทางเหนือเขาเรียกห้างนะครับ ห้างนานะครับไม่ใช่ห้างสรรพสินค้านะครับ เป็นห้างนา ทางเหนือนี่มีห้างเยอะ <laughs> ห้างนา เนี่ยครับ ห้าง ห้างนานะครับ ก็ มาอยู่มากินได้เลยครับ นี่พ่อยกขี่มอเตอร์ไซค์มาแล้วครับ มันปล่อยออกจากคอกใหม่นะครับค่อนข้างจะเดินไวหน่อยนะครับคุณ คุณพ่อก็ต้องใช้มอเตอร์ไซค์กันครับ เพราะ เพราะวัวมันสามฝูงครับ มันต้องมาดักหน้าช่วยกันอย่างนี้ครับ เมื่อกี้พูดคุยกับคุณพ่อขาดตอน ช่วงไอ้ มีพอดีมีโทรศัพท์ โทรเข้ามาพูดคุยกับผมครับ ก็เลยตัดตอนไอ้เรื่องเกี่ยวกับประสบการณ์การเลี้ยงวัวของคุณพ่อยกไปครับเดี๋ยวจะไปพูดคุยกับพ่อยกใหม่ครับ นี่คุณคุณพ่อคุณพ่อก็นั่ง เนี่ยครับ ขับรถไปก็จอดใต้ต้นไม้กันไปอย่างเงี้ยครับ สบายสบายเลี้ยงวัวไล่ทุ่งแบบสบายสบายเลี้ยงวัวยุคใหม่ครับ ใช้มอไซค์ใช้มอไซค์ <laughs> สบาย ตะกี้อู้คุยกับพ่อยกไปเรื่องไอ้ รายได้จากงัวนี่พ่อยกเลี้ยงมาสามสิบกว่าปีนี่แต่ก่อนนี่ก็บ่ได้ทำอาชีพอย่างอื่นเลยครับเลี้ยงงัวอย่างเดียวอีก
ยานา
เนี่ยนะอย่างนั้นอ่ะ อ๋อเลี้ยงครอบครัวได้สบายแต่นะ
ได้กับเรื่องงัวได้ได้ตุกมาแล้วบ่ได้ไปกะ
อืม
การงานเนี่ยบ่ได้ไปแอลจ้ะนะ
อ๋อ อ๋อ <laughs> ก็คือไอ้การงานอย่าง
ขาดพี่ขาดน้องบ่ได้นะ บ่ได้ไปไปแอลถนน
<laughs> คุณพ่อพ่อยกว่าต้องต้องตัดพี่ตัดน้องเอามาดูแลวัวครับ เพราะท่านเลี้ยงไล่ทุ่งนะครับแต่แต่บางครั้งถ้ามันท่านเอาไปไว้ช่วงในป่ามันก็มีเวลามีเวลาที่จะไปร่วมงานกับพี่กับน้องอยู่ครับ แต่ช่วงนี้เป็นช่วงปล่อยทุ่งเนี่ยมันก็จะลำบากเนี่ยครับตรงที่ว่า มันไม่มีไอ้การ ล้อมรั้วอะไรครับมันก็เดินไปทั่วครับอีกอย่างมันเป็นฝูงใหญ่ครับของพ่อยกนี่ฝูงใหญ่สามสิบกว่าตัวครับ ถ้าดูแลไม่ดีปล่อยทิ้งไปก็เดี๋ยวก็จะ ไปกินพืชผลของชาวบ้านนะครับนี่ครับหลายตัว ตัว ตัวปู้ตัวใดหัวติดปอซื้อมาสามสิบปลายตัวใดนะตัวหลังหมดเลย
การทอด
เออ นู่นครับตัวนู้นท่านซื้อมาครับเป็นลูกกระทบนะครับ
ผสม
อืมเป็นลูกกระทบ
งบงบเขาผสมมา
เป็นพ่อพันธุ์ลูกกระทบนะครับนี่นี่ตัวนี้ คุณพ่อซื้อมาสามสิบกว่าแล้วนะครับ ก็เป็นลูกกระทบโบ๊ทนะครับเป็นลูกกระทบโบ๊ท นี่ตัวนั้นนะครับ
แง่ได้
อนาคตพ่อพันธุ์ของคุณพ่อนะครับ ส่วนผมนี่จำไม่ได้ครับตัวไหนเป็นตัวไหนวะ ต้องให้เจ้าของเขานะครับ <laughs> รู้อย่างเดียวครับ อืม พ่อลูกก็จบเฮียนจบกันหมดแล้วครับ
จบหมดละ
อืมสบายแล้วเนาะ
ครอบครัวหมดละครอบครัวหมด
มีครอบครัวกันหมดอืมนี่มีอีกท่านหนึ่งครับเดี๋ยววันหลังผมจะมาพูดคุยครับ ตอนนี้ผมขอกักไว้ที่พ่อยกก่อน <laughs> เพราะท่านเลี้ยงมาสามสิบกว่าปีแล้วนะครับประสบความสำเร็จมาแล้วครับ นี่ก็มี พ่อยกพ่อเสิร์ช นั่นชื่ออย่างก็ครับ
คือล้วน
อ๋อพ่อดวนนะครับเดี๋ยววันหลังตวน
ล้วน ล้วนล้วน
ลวนอ๋อพ่อลวนนะครับเดี๋ยววันหลังผมค่อยมาพูดคุยครับนี่ก็พ่อเสิร์ชนะครับเดี๋ยวผมขอกักไว้ก่อนครับยังไม่พูดคุยนะครับตัวนี้จะมาพูดคุยกับพ่อพ่อยกก่อนนะ พ่อพ่อยกเองเนาะ ยกนะครับผมก็เรียกแกยกยกอยู่ครับ <laughs> จริงแกชื่อยกนะครับมันเป็นเป็นคำควบของภาษาเหนือนะครับ
อืม
มันคำว่ายกเนี่ยครับ
ภาษาภาษา
ถ้า ออกเสียงเป็นภาษากลางก็เรียกว่าพ่อยกนะครับ
เออยก
แต่ถ้าเป็นภาษาเหนือเรียกยกเนี่ย
ยก
ยกเนี่ยมันเขียนออกมาเป็นตัวหนังสือยากนะครับ
ยาก
เขียนยังเขียนยังไงให้ออกเสียงว่ายก
ยกนี่เนาะ ก็ยอม
เดี๋ยวท่านผู้ชมลองเขียนดูนะครับ
ตัวนั่นมันนะ
ยกนะครับ ยก <laughs> ลองเขียนคำว่ายกดูนะครับ ถ้าเขียนยอยักษ์กับกอไก่มันก็จะอ่านว่ายกนะครับ มันไม่ใช่ มันไม่ใช่ยกนะครับ <laughs> นี่คือภาษาไทยนะครับ ภาษาไทยภาษาภาษาไทยแล้วก็สำเนียงทางเหนือนะครับ คุณพ่อทั้งสามท่านกำลังจะปรึกษากันอยู่นะวางแผนกันว่าจะทำยังไงนะครับ ว่าจะไปอยู่ตรงไหนจะไปดักตรงไหน
ไปเดินไปที่บ้านที่รถ
<laughs> วัวของท่านเดินเดินไวอยู่นะครับ ช่วงนี้คุณพ่อต้องวางแผนกันนะครับ เพราะว่าวัว สี่ห้าเอ้ยห้าหกสิบตัวเนี่ยเกิดไปเข้าพืชผลของชาวบ้านเนี่ยก็จะลำบากเอานะครับ
อยู่คนละจุดละจุดเลย
เออ
ในการฮบไปมามัน
ใช่ครับ เนี่ยครับ แบ่งกันเป็นจุดเป็นจุดนะครับ ไป ไปอยู่คนละมุมนะครับ นู่นแปลงนู้นก็ยังไม่ได้เก็บเกี่ยวครับ แต่ก็ไกลหน่อยครับ แต่ สำหรับวัวไล่ทุ่งแล้วเขาเดินแป๊บเดียวก็ถึงแล้วนะครับ เนี่ยเขาแยกมันสามฝูงนะครับ มันไม่ได้เดินกันตามกันนี่ครับ บางฝูงก็ออกไปด้านขวา บางฝูงก็ไปทางซ้ายนู่นนะครับ ครับครับครับ
ไป บ้านหนู
เดี๋ยวพ่อครับ ขอบคุณมากนะครับพ่อ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ ที่มาคือความหูเนาะ
ถ้าจะได้ก็มาปางนี่ก็น่ะ
คือ ครับครับคือวันนี้ไม่ได้พูดคุยกับคุณพ่อมากครับ เพราะว่าคุณพ่อติด ภารกิจในการดูแลวัวเนี่ยครับ <laughs> เพราะว่าวัวค่อนข้างจะเดินไวนะครับ เดี๋ยววันหลังนะครับ วันหลังจะมาพูดคุยใหม่ครับขอบคุณมากครับผม ครับประเสริฐครับ ขอบคุณมากนะครับ เดี๋ยววันหลังผมจะขออนุญาตมาพูดคุยกับปอเนาะครับเนาะ
ครับครับ
ครับผมครับ เดี๋ยววันนี้ก็จะปิดท้ายด้วย วัวตรงนี้ครับ เพราะว่ามันจะเดินเข้าไปที่ กลางทุ่งนาลึกๆนะครับ ผมคงได้ตามไปนะครับ ก็จะถ่ายมุมนี้ให้ท่านผู้ชมดูครับนี่คุณพ่อ พ่อยก ท่านก็เอามอไซค์ เนี่ยครับขี่ไปตามไอ้รอย รอยรถดูดนะครับ รอยมันเป็นรอยรถดูดก็เป็นตีนตะขาบนะครับ นี่ครับ <laughs> ท่านขี่รถดีมรุ่น เอ่อคุรุสภาเนี่ยอย่างกับขี่รถวิบากเลย <laughs> โอ้สุดยอดเลยครับท่านผู้ชมนี่ นอกจากท่านจะเก่งเรื่องเลี้ยงวัวแล้วก็มีความสามารถในการขี่ <laughs> ขี่มอเตอร์ไซค์รถดีมไปตาม <laughs> ทางวิบากด้วยครับ <laughs> สุดยอดสุดยอด อืมนี่ครับ อ้าวยังไงเนี่ย ท่านวนนะครับ ท่านบอกจะเดินตามดีกว่าครับ มอไซค์ไม่ไหว มันเป็นรถทางเรียบนะครับไม่ใช่วิบาก <laughs> คุณพ่อบอกกว่าจะถึงนี่เครื่องในเครื่องในคอนหมดแล้วนะครับไม่ใช้มอไซค์แล้วไม่ไหวครับคุณพ่อบอกทางไม่สะดวกเพราะจากนี้ไปก็ไม่มีทางแล้วครับ นู่นครับพ่อ พ่อพ่อ ล้วนพ่อและนี่ก็เดินไปทางนู้นนะครับนี่ก็คุณ คุณพ่อยกก็จะ เดินไปครับพ่อยกนะครับพ่อยกก็จะเดินไป นี่ครับ ครับท่านผู้ชมครับวันนี้ก็ได้พูดคุยกับเกษตรกรเพียงเล็กน้อยนะครับ ก็ถ่ายฝูงวัวให้ท่านผู้ชมได้ดูก็แล้วกันนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็คงไว้เพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ